พาไปถามพ่อค้าจริงๆเลยพ่อค้า
ครับผม
คอมเมนต์ก็บอกว่าทำไมพ่อค้ารู้ว่าขายดีมันไม่ทำมาเยอะ
โหพี่ผมบ้านผมมันมี8เตา ทอดหมูสดวันละ100 ถึง 120 โลมันทอดได้แค่นั้นจริงๆครับทุกคน
ๆครับ คือมันทำได้แค่นั้นจริงๆ
ทำได้แค่นั้นจริงๆครับผมใช่ครับ
ก็คือประมาณวันละ
วันละหมูสดวันละ100 ถึง 120 โลครับ
แต่พอเราทอดแล้วมันได้แค่เหลือ 50
มันได้ประมาณ50 ถึง 55 โลประมาณนั้นครับหายไปครึ่งต่อครึ่งเนาะ
อ๋อพูดง่ายๆพี่ทำวันเป็น100
อยากให้ทุกคนเข้าใจ
โลแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่ามันพอมันแห้งแล้วมันเหลือแค่50 โลประมาณนี้
ใช่พี่ทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมทอดเยอะแล้วทำไม ได้น้อยอย่างมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะเพราะว่า เวลาการทำหมูกรอบเนี่ยบางคนเขาไม่รู้ ว่าหมูสดเท่าไหร่อ่ะน้ำหนักมันจะหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยครับพี่ใช่ครับ
ครับ นี่คือไขข้อสงสัยที่คอมเมนต์มาบอกว่าทำไมขายดีไม่ทำมาเยอะๆ
ครับ
คือพี่บอกแกทำเยอะแล้ว
ทำเยอะแล้วพี่
แต่มันได้แค่นี้จริง
ใช่ครับ เดี๋ยวรอผมทำครัวใหม่ก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้เลยครับ
ๆแต่พื้นที่บ้านเราจำกัดด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็ใช้เวลาขายประมาณชั่วโมงเดียวนะครับ
ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ
ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้
แล้วแต่ลูกค้าต่อวันครับ